เวลาที่แบบใครติดตาม
ไปดูอ้ำหน่อยอ้ำถ่ายรูปมา
แต่แล้วเนี่ยที่มึงพูดถึงตัวเองเยอะๆเขาจะพูดถึงบ้านโนบากิฉันบ้างนิดนึง
ก็นี่ไง
คุณนายอ้ำถ่ายแบบคู่กับเอศุภชัยคือถ่ายโฆษณาเลยแหละ
จริงใช่ไหมแม่
ผอมมาก
นางผอมนางตัวเล็กลง
ผอม
นางตัวเล็กลงเลยแหละคือเมื่อก่อนนางตัวใหญ่แต่ตอนนี้นางตัวเล็กลงปรากฏนี่ไงเป็นการถ่ายโฆษณาคู่กันตัวแรกของอ้ำพัชราภากับเอศุภชัย นะร่วมไหนรูป
เอามาสิรูปมารูปมา
รูปล่ะ
คลิปมาเลยคลิป
เอาเลย
นี่
เอ อา นี่ไง เจ้าของก็มีธัญญาเอกกี้คุณในอ้นสีไง
อันนี้ไม่ตัวนี้ไม่น่าจะใช่ของเอกกี้กับอ้น
ของเอกกี้กับอ้น
อันนี้ไม่อันนี้เป็นของธัญญากับทางคุณอะไรปนันชิตา
นะไม่เอกกี้อ้นรุ่นด้วยเธอ
อันนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
เหรอ
คนละ
กระโปรง
ตัว
แล้วคือค่าตัวพี่อ้ำกับพี่เอแยกกันไหม
แยกสิ
น่าจะแยกนะ
เอเขาคิดอยู่แล้วเธอนึกออกบ้าง นะดู
เขาผอมขนาดนั้น
นางผอมเดี๋ยวนี้นางไม่ค่อยใช้แอปอะ
ตัวเล็กลงเยอะช่วงตัวน่ะ
ดูแม่ดูสิ
เนี่ย เห็นไหมล่ะเป็นคุณนายอ้ำกับ
สวยงาม